สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวนะครับเป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งไร้สายของ Milwaukee นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น M18 ที่มีขนาดความยาวของบาโซ่อยู่ที่ 8 นิ้ว หรือว่าประมาณ 20 เซนเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งโซ่ไร้สายนะครับ ขนาดตัวที่เหมาะสำหรับมีติดไว้ที่บ้านนะครับ ที่สำหรับใช้ในการใช้งานภายในบ้านของเรา โดยราคาของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาทนะครับ ดังนั้นท่านใดกำลังสนใจเลื่อยโซ่แรงๆสักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้งานที่บ้านนะครับ ของ Milwaukee รุ่นนี้อยู่นะครับ ผมก็จะพามารีวิวพร้อมทดสอบจากการใช้งานจากหน้างานจริงเลยนะครับ เพื่อให้เห็นคุณสมบัติแล้วก็การใช้งานของตัวเครื่องจากหน้างานจริง ๆ นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็จะมีการตัด ต้นไม้นะครับภายในบ้านที่มีขนาดต้นเนี่ยต้องบอกใหญ่อย่างมากเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากจะมาแจ้งเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจเครื่องมือช่างของ Milwaukee อยู่นะครับ ในช่วงปลายปีนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาจนถึง 31 ธันวานะครับ Milwaukee ก็มีการจัดโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในชุด combo M12 M18 นะครับหรือว่าเครื่องมือช่างที่มีการลดราคา ซึ่งตัวเลื่อยตัดแต่งกิ่งไร้สายตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในเซ็ต combo ของ M18 ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูทั้งเซ็ตพร้อมๆกันเลยครับ
มาดูชุดเซต combo นี้นะครับ จะเป็นชุดเซต combo สำหรับงานสวนโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Milwaukee นะครับ รุ่น M18 FBCU-0 นะครับ แล้วก็ตัวเลื่อยตัดแต่งกิ่งนะครับ ขนาด 8 นิ้วตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น M18 FHS20 นะครับผม ซึ่งในชุดนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 5 แอมป์มาให้ด้วย 1 ก้อนนะครับ ตัวขนาด 8 แอมป์นะครับ 1 ก้อนแท่นชาร์จได้ทั้ง M18 และ M12 นะครับ แว่นตาแล้วก็ถุงมือมาให้อย่างละอันนะครับผมทั้งเซตเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อแยกชิ้นทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 30,000 ไปปลายเกือบ 40,000 เลยนะครับ ถ้าเราซื้อยกเซตแบบนี้จะได้ราคาที่ประหยัดลงเนี่ยหลักหมื่นกว่าเลยนะครับผมดังนั้นท่านใดเนี่ยกำลังสนใจเครื่องมือ 2 ตัวนี้สำหรับงานสวนอยู่ผมแนะนำให้ซื้อเป็นเซตแบบนี้นะครับจะคุ้มกว่า มารีวิวตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งไม้ไร้สายของ Milwaukee นะครับ จะเป็นขนาดความยาวของบาโซ่อยู่ที่ 8 นิ้ว หรือว่าประมาณ 20 เซนนะครับ ตัวความเร็วของตัวโซ่นะครับจะอยู่ที่ 5 เมตรต่อวินาที แล้วก็ตัวระยะพิษของตัวโซ่ หรือว่าตัวฟันโซ่เนี่ยจะอยู่ที่ 9.5 นะครับ แล้วความหนาของตัวโซ่นะครับจะอยู่ที่ 1.1 มิล รุ่นของเขาก็คือ M18 FHS20 นะครับ สามารถลงทะเบียนรับประกันสินค้าของ Milwaukee นะครับ ได้ที่ QR code ที่นี่เลยนะครับ 1 ปีเต็มนะครับ รับประกันสินค้าให้นะครับ
ในกล่องนะครับเขาจะมีตัวกระเป๋าที่ใส่ตัวเลื่อยโซ่มาให้นะครับ ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะมีเป็นช่องสำหรับในการที่จะจัดเก็บตัวเลื่อยโซ่มาให้ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าที่ทำมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้
นี่นะครับในกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีกระเป๋ามาให้เลยนะครับต้องบอกเป็นกระเป๋าอย่างดีเลยนะครับมีที่สำหรับในการเก็บตัวเลื่อยตัดแต่งกิ่งให้ด้วยนะครับเป็นบล็อกแบบอย่างดีเลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็มีที่ล็อกไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์แถมก็คือตัวสายสะพายตัวนี้นะครับมีน้ำมันมาให้ตัวนี้นะครับขนาด 76 มิลลิลิตรนะครับใช้ในการเติม ตัวน้ำมันเลื่อยโซ่ของเรา ตัวเลื่อยเนี่ยจะเป็นขนาดบาร์โซ่ขนาด 8 นิ้วนะครับผม นะครับความยาวของตัวบาร์โซ่นะครับตัวสวิตช์นะครับการกดก็อยู่ที่นี่นะครับจับกดที่นี่เลยตัวนี้มีในส่วนของตัวกาดป้องกันมือเราด้วยนะไม่ให้ชนกระแทกต่างๆได้นะครับส่วนที่เป็นมือจับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นยางนะครับสีดำมีการทำ texture แบบอย่างดีเลยจับมือเปล่านี่คือจับแบบถนัดมากเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม safety นะครับก่อนที่จะกดใช้งานตัวสวิตช์นะครับเราต้องกดปุ่ม safety ตรงนี้ก่อนนะมี2ฝั่งนะครับปึ๊บนี่แล้วกดใช้งานได้นะครับด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีตัวประแจบล็อกนะครับมาให้นะเพื่อใช้ในการ ขันล็อกปลดล็อกตัวน็อตเพื่อปรับความตึงของตัวโซ่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีที่ปรับนะความตึงของตัวบาร์โซ่อยู่นะครับใช้เสร็จเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ที่นี่ได้เลย ตัวนี้ก็จะมีกระตัวช่องใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ มีวิธีการนะครับบอกให้นะครับว่าการใช้งานต้องควรใช้งานอย่างไรเพื่อให้น้ำมันเนี่ยออกมาเลี้ยงโซ่นะครับเขาจะมีบอกอยู่ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะขึ้นที่สูงนะครับต้องปีนต้นไม้นะครับเราก็ใส่สะพายตัวนี้ขึ้นไปก่อน นะครับแล้วก็เอาออกมาใช้งานได้นะครับเวลาใช้งานเสร็จเราก็สามารถที่จะเอามาแขวนสะพายนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ของตัวฐานโซ่ตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนของ stopper ที่มีการทำนะครับเป็นลักษณะเหมือน ตัวฟันนะครับมาให้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการจิกกับตัวท่อนไม้เวลาตัดมันก็จะทำให้เลื่อยของเราเนี่ยไม่มีการดีดนะครับหรือว่ามีการเลื่อนขยับออกได้นะครับตัวนี้ นะครับส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับก็จะอยู่ประมาณ 2.2 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าไม่หนักนะผมจับแล้วนะครับก็ไม่ถือว่าหนักเลยนะครับสามารถเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเสียบแบตเตอรี่แล้วกดปุ่ม safety ลงนะครับแล้วกดใช้งานได้เลย ปุ่มกดหรือว่าสวิตช์ของเขาเนี่ยเป็นแบบตามแรงมือกดด้วยนะครับ ถ้าเรากดเบานะครับตัว การ ตัวโซ่ของเขาก็จะหมุนช้านะครับจะเคลื่อนที่ช้านะครับแต่ถ้าเรากดเยอะ เห็นครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมการใช้งานตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ความดังนะครับหรือว่าเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ 79 เดซิเบลเท่านั้นเลยนะครับถือว่าไม่ดังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบการใช้งานจริงในหน้างานกันเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลย
ถัดมาเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับผมตัวอย่างที่ผมตัดให้ดูก็จะเป็น ตัวกิ่งของมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงขนาดก็อยู่สักประมาณ3นิ้วนะซึ่งผมคิดว่าเป็นขนาดที่ทั่วไปที่ภายในบ้านที่เราจะตัดกันอยู่แล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้จะเห็นว่าสามารถตัดได้อย่างสบายนะในคลิปผมก็ไม่มีการเร่งตัวความเร็วคลิปใดๆนะครับจะเห็นว่าการตัดเนี่ยสามารถตัดได้อย่างง่ายเลย อีกหนึ่งข้อดีของตัวเลื่อยโซ่ไร้สายนะครับหรือว่าเป็นเลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับ ข้อดีของเขาคือเรื่องของเสียงนะครับเวลาเราใช้งานภายในบ้านต่างๆนะครับจะไม่มีเสียงดังจากตัวเครื่องเนี่ยไปรบกวนเพื่อนบ้านเลยนะตัวอย่างที่ผมวัดให้ดูเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับความดังก็จะไม่เกิน 90 เดซิเบลนะครับอันนี้ผมวัดอยู่ใกล้ๆตรงตำแหน่งการตัดด้วยนะครับอยู่สักประมาณ 80 กว่าเดซิเบล ซึ่งถือว่าเป็นเสียงที่ไม่ได้ดังนะครับแล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราพามาทดสอบนะครับในส่วนของการใช้งานหน้างานจริงเลยนะครับสำหรับบ้านท่านใดที่มีต้นไม้เยอะๆหรือว่าเป็นสวนนะครับเราก็คงจะมีหน้างานลักษณะที่ต้องการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับซึ่งอย่างต้นตัวอย่างของผมก็จะเป็นต้นมะม่วงตรงนี้นะครับที่เป็น บ้านที่ผมจะทำการรีโนเวทในช่วงต้นปีหน้านะครับตรงนี้ผมก็มีการเข้ามาตัดแต่งกิ่งนะครับข้อดีของเขาเลยเราสามารถที่จะพกพาได้ง่ายด้วยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะห้อยกับตัวสายรัดนะครับหรือว่าเป็นสายสะพายเนี่ยขึ้นไปด้านบน แล้วเราก็สามารถใช้ในการตัดได้เลย ส่วนในเรื่องของความแรงนะครับหรือประสิทธิภาพการใช้งานผมบอกเลยว่าตัวเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งไร้สายของ Milwaukee รุ่นนี้นะครับถ้าเทียบกับเครื่องที่ผมเคยใช้งานแล้วก็ขนาดที่ใกล้เคียงกันเนี่ยผมถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแรงที่สุดนะครับแล้วการใช้งานเนี่ยก็คือดีที่สุดด้วยนะครับจะเห็นว่าตัว นี้นะครับที่ผมตัดอยู่เนี่ยมีขนาด กิ่งหรือว่าขนาดลำต้นนะตำแหน่งที่ผมตัดเนี่ยใหญ่ผมว่าใหญ่กว่าตัวบาโซ่ที่8นิ้วอีกนะครับก็จะเห็นว่าสามารถที่จะใช้งานในการตัดได้นะครับ ประสิทธิภาพถือว่าโอเคเลยนะสำหรับการตัดแต่งกิ่ง ภายในบ้านแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะสำหรับตัวเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งนะครับแต่ของ Milwaukee รุ่นนี้เนี่ยทำได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมชอบในส่วนของตัวเครื่องของเขานั่นก็คือตัวการดีไซน์รูปทรงของเขานะครับรวมถึงเรื่องน้ำหนักนะครับมันทำให้เราสามารถจับการใช้งานมือเดียวเนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยผมไม่รู้สึกว่า มันเมื่อยนะครับหรือว่าตัวเครื่องมันหนักนะครับเพราะว่า balance ที่เขาทำมาตรงจุดที่เราจับเนี่ยมันรู้สึกว่า มันพอดีนะครับเวลาใช้งานมันเลยทำให้เวลาใช้งานมือเดียวนะครับบนที่สูงต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขานะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับผมก็สามารถที่จะไล่ตัดนะต้นมะม่วงที่จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นพุ่มใหญ่อยู่ด้านบนนะก็สามารถตัดลงมาได้นะครับ จากหน้างานนะครับผมได้ทดสอบใช้งานจริงนะครับที่ตัวบ้านที่ผมจะรีโนเวทที่พิษณุโลกนะครับ เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตัวบาโซ่นะครับของตัวเลื่อยเนี่ยก็สามารถทำได้แต่อีกหนึ่งประเด็นที่ผมชอบที่เขาดีไซน์มาก็คือตัว stopper ที่มีตัวฟันนะครับที่เป็นลักษณะฟันตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่ช่วยเบาแรงในตอนที่เราตัดอย่างมากเลยเพราะว่าตัวนี้เวลาเราใช้งานแล้วเราจิกเข้าไปบริเวณตัวท่อนไม้นะครับมันจะเป็นจุดหมุนที่ทำให้เราเนี่ยตัด ตัวท่อนไม้เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่เขาทำมาถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ผมรู้สึกชอบนะครับสำหรับตัวเครื่องที่เขาทำมา ถัดมาในส่วนของระบบล็อกบาโซ่รวมถึงการปรับนะครับความตึงของบาโซ่ตัวนี้ผมก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับในส่วนของการล็อกบาโซ่นะครับด้วยการใช้ ตัวน็อตหรือว่า นัดลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสามารถล็อกตัวบาโซ่ได้ดีมากเพราะว่าเท่าที่ผมใช้งานแบบยาวๆมาเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาว่าตัวโซ่มันจะหย่อนระหว่างการใช้งานเลยนะครับผมสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับโดยที่ตัวเครื่องเขาเนี่ยจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของหย่อนระหว่างการใช้งานอะไรแบบนี้นะครับไม่เคยเจอเลยนะครับ ถือว่าทำระบบการล็อกมาถือว่าโอเคนะครับแล้วการ ขันคลายขันเปลี่ยนต่างๆเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับตัวกระปุกน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะสีใสนะครับซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็นระดับน้ำมันเนี่ยด้านในได้นะครับเวลาน้ำมันมันเริ่มน้อยแล้วเราก็ต้องมาทำการเติมนะครับให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเลื่อยโซ่ของเราเนี่ยใช้งานได้ระยะยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่จะตามมาทำไม
สำหรับคลิปนี้นะผมก็พามารีวิวนะครับพร้อมทดสอบการใช้งานจริงนะครับของตัวเลื่อยโซ่ ไร้สายนะครับขนาด 8 นิ้วของ Milwaukee รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีอย่างมากนะครับในเรื่องของข้อดีของเขาต่างๆก็ตามที่ผมได้อธิบายไปเลยนะครับก็คือโดยภาพรวมแล้วคือดีทุกอย่างนะครับเท่าที่ผมทดสอบใช้งานนะไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องนึงที่อาจจะเป็นส่วนที่ทุกคนก็น่าจะทราบนะครับก็คือเรื่องของราคาที่อาจจะ สูงหน่อยนะแต่ต้องบอกว่าในราคาสูงของเขาเนี่ยก็ตามหน้างานนะครับเพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยมัน มีคุณภาพแล้วก็การใช้งานที่ถือว่าโอเคนะครับดังนั้นเรื่องของราคาเราก็ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมจากหน้างานของเราอีกทีนึงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็พามารีวิวเพื่อเป็นข้อมูลเท่านั้นนะครับเผื่อท่านใดเนี่ยสนใจอยู่นะผมก็พยายามที่จะรีวิวให้มัน ดูแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ในหน้างานได้จริงนะครับอย่างตัวอย่างผมก็เอามาใช้จากหน้างานจริงโดยการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ต่างๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูล ที่สามารถนำไป ใช้ในการตัดสินใจเปรียบเทียบนะครับเพื่อที่จะ เลือกซื้อตัวเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งไร้สายไว้ใช้งานที่บ้านสักตัวนะครับก็เลือกให้เหมาะสมกับหน้างานของเรานะครับตามงบประมาณตามหน้างานที่เราใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พามารีวิวเพื่อเป็นข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูในข้อมูลที่ผมจะแนบ ตัว ข้อมูลของเลื่อยโซ่นะครับไว้ให้ใน description หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ